สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จ้าจะมาทำรีวิวจ้าไม่ได้ เออไม่ได้ทำรีวิวนานมากแล้ว โอเค ก็เลยจะมาทำรีวิวเออไม่ได้ใช้ไมค์โอเค อันนี้ก็คือไมโครโฟน ก็มีอะไรบ้างที่ซื้อมานะคะ เพื่อนๆจะทำรีวิวสั้นๆ เพราะว่าจะต้องรีบไปทำเอ่อนั่นแล้ว วันนี้หมดไป ยี่สิบสอง ปอนด์ตามจริงก็ซื้อทุกอาทิตย์แหละ แต่ว่าขี้เกียจทำรีวิวก็แบบ เออทำรีวิวเดี๋ยวคนจะว่าแบบ อ๋อ I don't smoke cocaine you know <laughs> I don't smoke but I like to make fun I like to laugh okay this is onion นะคะ only healthy about what about อันนี้ก็คือ sausage นะคะ อันนี้ก็ผัวชอบมากค่ะ You bark and no work it tomorrow okay นี่ แล้วก็ครัวซองนะคะ ของผัวได้มาหกตัวแล้วว่า พูดปันมาตลกครัวซองโอเคเบเกอรี่เบเกอรี่ไม่ใช่ ไม่ใช่หมา <laughs> ขำอันนี้ก็คือเอ่อเอ่อซื้อมาสองอันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน อันนี้มีหนึ่งอันแล้วก็ อันนี้มีสองหนึ่งอันลูกเกษตรโอเค ก็ประมาณนี้ดื่มทิปสรุปกินโชว์เลยเนี่ย thirsty ก็คือว่า thirsty มาก มันร้อนนะเพื่อนๆดื่มโชว์แต่ก็มีนี้นะคะเพื่อน แล้วก็อันนี้จะเอามาทำน้ำยา มีขนมจีนอยู่นิดนึงโอเค This one mackerel sausage onion croissant egg นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้โหโอ้มันมันเยอะมากแค่สองถุง ก็มีน้ำมันนะคะ ตั้งฉันตั้งเตาไว้ โอเค มีไก่นะคะ chicken มีเอ่อ bread bread เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะทำ แล้วก็อันนี้ก็คือ eat with the เอ่อ the black bread เหรอ black bread ป่ะป่ะ this one the bun the burger bun black one แต่ว่า very delicious very good มากอร่อย แล้วก็มีเบียร์ผัวแค่นี้เองแค่นี้เหรอป้าป้า only two เหรอ you go มาหมอ
In the bag now.
มา back แล้วก็เบียร์ husband buy เบียร์นะคะ นี่ก็คือบางทีเขาซื้อมาบางทีกูก็กินตลก ช่วยช่วยผัวกินนะกินเหล้าทั้งสองคน ตลก drunk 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 คือโอ me and husband บอกว่า drunk ตลก กูเปิดอันนั้นไว้ มีอ่าเบคอนอันนี้อะไร แฮมเหรอเบคอนเบคอนเบคอน อันนี้อะไร banana banana ผัวซื้อมารู้สึกว่าจะเป็นหวัดอะไรเงี้ยผัวซื้อมาไว้ให้ ไม่ให้เป็นหวัด เพื่อนๆหูหน่อยนะอีโล อันนี้แมคเคเรลซื้อมาสองอัน อ่า แตงไว้ตำไว้ส้มตำ อันนี้โพสลัด อันนี้ไมโครเนส shellnut shellnut โอเค ใช่ไหม โอ้ย not shellnut cashew cashew เออ shellnut แหละก็เรียก shellnut นั่นแหละกูละเพลียสั้นๆ อุ้ยผัวป้าป้าอยู่ buy where
No. Pawn shop.
อ๋อ อยู่ pass เหรอ
Yeah.
Really? โอ้ยป้าป้า but it doesn't help, it's only one mate ป้าป้า
Yeah.
So you went to pawn shop เหรอ
Yeah.
ไม่บอกกูเลยนะเนี่ย Where from where Where you work เหรอ
Cuban.
อ๋อ Why to go to Kilburn Brazilian? But my my friend Brazilian live there Kilburn. แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยอันนี้ของอีผัว หาอะไรของเขาเนี่ย แล้วก็อันนี้ของอีผัวก็หมดแล้วเพื่อนก็มีแค่นี้แหละ โอเคก็ฉันจะต้องไปทำอันนั้นแหละอุ้ยผัวไม่ได้กินอันนี้ป้าป้า you don't take this หรอ That's fine.
No.
I can drink ไหมเนี่ย
Yeah.
อุ้ยอันนั้นเปิดแล้ว เดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันมาเพื่อนนี่ควันขโมงโขงอยู่ในเอ่อ kitchen เลยปี๊บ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  in the kitchen. Why? Because เอ่อ a pan ก็คือว่ากระทะมันเป็นควันออกมาแล้วใช่ไหมแล้วข้างบนมันคือเป็นตู้ แต่ว่ามันไม่ได้ไหม้หรอก มันยังไม่ไหม้โอเค ทีนี้ก็ไปว่าจะเอาน้ำมันไปใส่ ทีนี้ก็ทำคลิปใหม่สามสี่นาที เพราะว่า cooker เนี้ย this cooker very slow, that's why I want there and then it look like a burn, but it's not burn. แล้วก็อันนี้ปลั๊กสามตาผัวซื้อมาให้สำหรับใช้ในห้องอีก เออห้องนอน อันนั้นไม่รู้ใครมันไปจังไร ไม่รู้ใครจังไรมันเหมือน มีคนน่ะเอาน้ำมันน่ะไปเทอยู่ในปลั๊กเออ ทีนี้ ทีนี้มันก็พอผัวเสียบเข้าไปแล้วมันอันนั้นเลยไหม What to do ป้าป้า After I use this แล้วก็ I bring it to the in there ป้าป้าแล้วก็ use again. I will not leave it there because it's not the plug will like this again. ก็คือมันมันเนาะ the old one it it gone. ปลั๊กมันยาวแต่มันไปแล้วเฮ้ยอันนี้คือปลั๊กใหม่ อุ้ยผัวมี โอ้ย no อีโลมันจะเอาทุกอย่างอ่ะ อีโลเนี่ย เดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อน ให้ปลั๊กถึงไหนแล้วคุณบ้านเออ หมดแล้วเนาะ ให้ปลั๊กเอ้ย ให้กระทะมันอันนั้นก่อน ให้ควันมันหายก่อนแล้วค่อยไปทำ ถ้างั้นมันจะปี๊บขึ้นมา เพราะว่ามันมี fire alarm. We got fire alarm here นะถ้าเกิด a little bit smoke ก็ทำปิ๊บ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 ไปได้ใส่อืม คนจีนเดินผ่านมา อ่าใครไม่รู้อ่ะมันมันสูบ มันสูบ มันสูบโค กูไม่อยากพูดต่อไปเนาะเออนั่นแหละก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้กูก็บอกว่า กูเป็นโคหีโคแตกแหละกูเลยว่า โทษทีเพื่อน อันนี้ sensitive อ่า YouTube นี้ไม่เหมาะกับคนที่แบบเรียบร้อย ผู้ดีนะคะ อันนี้สำหรับพวกที่แบบบ้านๆโอเค ภาษาบ้านๆกูขำ เดี๋ยวจะไปทำให้ผัวนะเดี๋ยวผัวจะยั่ว เดี๋ยว เดี๋ยวขอขอกินขนมก่อน เนี่ยป้าป้าเอ๊ะเนี่ยนางเห่าลูกโป่งแกลูกโป่งตรงนี้ ที่ปักบอลลูนบอลลูนใจ โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันจะต้องไปทำ โค้ก from husband เหลือโค้กมาให้เมียตลกกูทำ บางทีบางทีนางก็ซื้อ meal อย่างนี้ ทีนี้มันก็เหลือไง meal หนึ่งมันก็จะมี มีขนมขบเคี้ยว มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีพวกแซนด์วิชอะไรเงี้ย พวกอะ ขนมปังอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆ โอเค ก็นางก็จะเหลืออันนี้มาให้เมียโอเค โอเค เจอกันนะคลิปคลิปหน้าแล้วกัน ประมาณนี้ ก็ want to say something เดี๋ยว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 คุยกันหลังไมค์โอเค